สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui ShareShow วันนี้แม่ปุ้ยก็มีข่าวเกี่ยวกับการเยียวยาเกษตรกรที่รัฐบาลจะจ่ายให้รายละ 15,000 บาท แบบจ่ายครั้งเดียวมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียด แม่ปุ้ยฝากเพื่อนๆกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลหรือข่าวสารดีๆ ที่แม่ปุ้ยจะมาฝากในครั้งต่อไป และตอนนี้เราไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้หรือวันที่ 25 เมษายน 2563 มีข่าวแจ้งว่าทางกระทรวงการคลังอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตโควิดและภัยแล้ง โดยจะจ่ายให้รายละ 15,000 บาท แบบจ่ายครั้งเดียว จำนวน 9 ล้านครัวเรือน โดยจะยึดโยงกับข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และจะตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ทั้งนี้นะคะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม รวมถึงเกษตรกรรายเดิม และเพิ่มแปลงใหม่ หรือเป็นเกษตรกรรายใหม่ เพื่อให้สามารถลงทะเบียนเกษตรกรรับเงินเยียวยา 15,000 บาทได้อย่างถูกต้อง มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขข้อแรก 1. ครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียน จะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตรเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพรองก็ได้ 2. ครัวเรือนเกษตรกร 1 ครัวเรือน จะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียง 1 คน ในการพิจารณาว่าครัวเรือนใดขอขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนหรือไม่ ทางเจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงรายละเอียดให้เกษตรกร ผู้ขอขึ้นทะเบียนรับทราบตามนิยามที่กำหนด เงื่อนไขข้อที่ 3 ก็คือ เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนต้องบรรลุนิติภาวะ และมีสัญชาติไทย กรณีที่เป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนมาขอขึ้นทะเบียน ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ สำหรับเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม สามารถแจ้งปรับปรุงได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่ง หรือที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนที่เกษตรกรมีพื้นที่การเกษตรอยู่ หรือดำเนินการที่อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรผ่าน DOAE Farmbook Application นะคะ โดยทำผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนด้วยตัวเองได้ สำหรับเกษตรกรรายใหม่ในข่าวเนี่ยไม่ได้แจ้งรายละเอียดไว้นะคะ ว่าจะขึ้นทะเบียนได้ที่ไหน ไว้เดี๋ยวมีข้อมูลแล้วแม่ปุ้ยจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนพอจะรู้ว่าเกษตรกรรายใหม่ต้องทำอย่างไร ก็สามารถเขียนแนะนำเป็นความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และก่อนจะจากกันไปแม่ปุ้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดแชร์ข่าวนี้ออกไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ